สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Super Ranger นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาตีกิลวอร์นะ ผมยังไม่ได้ตีเลยสักดาบนะครับ ตอนนี้เนี่ย LadyAnn เนี่ยหลังจากตกตำนานไปนะ ตกกิลวอร์ตำนานไปก็ไล่ถล่มคู่แข่งเละเลยนะครับ อาทิตย์ก่อนนู้น ทีนี้เนี่ยอาทิตย์นี้ก็เลยคะแนนเด้งขึ้นมาเป็นอันดับสองของตำนานเลยนะครับ ก็คืออันดับสองของเกมอ่ะ คือแบบเป็นรองแค่อันดับหนึ่งแค่นั้นเองโห สุดยอดเลยนะครับกิล LadyAnn นะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาตีทีมฝั่งตรงข้ามซึ่งเป็นทีมไทยนะครับ จริงๆไม่อยากจะเจอนะ แต่ว่าในเมื่อเจอกันแล้วเนี่ย เราก็ต้องมาลุยกันนะครับ ส่วนป้อมที่ผมเฝ้าอยู่ก็คือป้อมนี้ครับ ป้อมนี้อ่ายังไม่มีใครกล้ามาตีนะ ไม่มีใครกล้ามาตีจริงๆ <laughs> นะครับ ถ้ามาตีก็คงรู้เรื่องแหละ อาจจะแพ้ได้นะครับ จริงๆไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะ แต่เขากลัวกันไปเองนะครับ มา เดี๋ยวเรามาดูนะครับ อ่า วิธีถ้าผมจะตีนะ ตอนนี้เนี่ย ป้อมมูลแตกไปแล้วสามใช่ปะ หนึ่ง สอง สาม ทีนี้เนี่ยผมจะต้องตีโคนี่แล้ว แล้วโคนี่เนี่ยผมผมจะไม่ตีป้อมมูลป้อมสี่นะครับ ผมจะไม่ตี เพราะว่าป้อมมูลแตกไปแล้ว มันไม่มีประโยชน์ที่จะตีซ้ำนะครับ มันแตกไปแล้วสามไง ก็คือผมจะมาลงที่ป้อมโคนี่ป้อมกลางนะครับ เลขแปดนั่นเองนะ เลขแปดเนี่ยขาดอีกสามดาบ ผมมีสองดาบ ถ้าชนะสองดาบนี้เพื่อนๆผมจะตีง่ายขึ้นนะครับ อีกแค่ดาบเดียวป้อมบาวก็จะเปิดแล้ว เห็นไหม อ่าโอเค ไม่ใช่แต้มเดียวสิ เดี๋ยวต้องมาลุมอีกป้อมหนึ่งนะครับ ป้อมบาวถึงจะเปิด แต่ตอนนี้เนี่ยเราจัดการเจ้าป้อมแปดป้อมโคนี่ก่อนดีกว่า หรืออีกสามดาบก็จะแตกนะครับ มา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะตีใครนะ ตอนนี้เนี่ยมีให้เลือก ไม่มีให้เลือกเลยครับ อืม ต้องเจอคุณสรศักดิ์นะ มา เก่งไม่เก่งไม่รู้ เดี๋ยวขอดูก่อน มีตัวบินมา มีตัวบินสองตัว ดังนั้นเนี่ยผมจะต้องปรับเปลี่ยนเอาตัวกันบินมาสองตัวนะครับ จะได้ไม่พลาดนะ ตั้งไปพร้อมกันเลยแล้วกัน แสงมืด แสงมืดมาก่อน แสงมืดนะ ฟึบ ขาประจำเลย ก็คือจะมีเจ้าโคนี่นักพนันมือโปร เจ้าเจสแสง เจมมืดเนี่ยขาดไม่ได้นะครับ ตัวกันบินต้องเอามาสองตัว เพราะว่าเขามี เขามีตัวบินมาสองตัวนะครับ เดี๋ยวจะแพ้เขาเพราะว่าตัวบินนะ อลิติกิต้องเอาไปนะครับ โคนี่ต้องเอาไป เอาเป็นตัวที่เริ่มแรกเลย เจ้าบาวสกุโยมิต้องจัดมานะครับ เอ๊ยังมีตัวกันบินอีกหนึ่งตัว ก็คือเจ้า เอ่อ มูนไอฮอกกี้นะครับ อ่า เอาเข้าแล้ว จากนั้น ดูก่อนนะ เหลือใครอีก ไม่น่าจะมีใครนะ แล้วก็เอาตัวบินมาตัวหนึ่ง เพราะผมมีตัวบินหนึ่งตัวนะครับ ตัวบินของผมใช้เจ้าเอ็ดเวิร์ดบินนะ เอ็ดเวิร์ดบินเอาไปคูอีกตัวหนึ่งที่มาพร้อมกับเอ็ดเวิร์ดบินก็น่าจะเป็นเจ้าแซนกีฟนะ เดี๋ยวเอาเอเลนไปก่อน ดาร์ตขาดไม่ได้นะครับ เอเลนกับดาร์ต แล้วก็มีใครอีก เอาเจ้าแซนกีฟ แซนกีฟผมใส่เกียร์สำหรับกิลวอลโดยเฉพาะเลยนะ เลือด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ล้าน ใครเอาแซนกีฟผมลงก็เอาดีครับ อ่ะ มาต่อ เคโลโลก็ดี เคโลโลใช้ฮิลนะ ผมปรับก่อน ดู hyper ด้วย ค่อยๆไล่ดูไปครับ เริ่มจากไม้ เริ่มจากไม้นะ ชิโนบุก็โอเคอยู่ อ่ะ ใส่ไป ไทกะ โอเคนะครับ ยิงระเบิดระเบ้อนะครับ ไทกะ ถึงแม้ว่าจะตายง่ายไปหน่อยนะ แต่ก็โอเคอยู่นะครับ ในระบบกิลวอร์ ไม้น่าจะประมาณนี้ ต่อด้วยไม้ก็เป็นไฟ ไฟก็จะต้องมีเจ้าเอลิสแน่นอนนะครับ ฮิมาวาริจะต้องเป็นตัวที่ดีที่สุดนะครับ อ่ะ เอากระจายกันหน่อยเนาะ ขาดอีกสามตัว คิงต้องเอาไปนะ คิง คิงเป็นตัวป่วนชั้นดีนะครับ จากนั้นเหลืออีกสองตัว เหลืออีกสองตัว เว้นไว้พื้นที่ไว้ให้น้ำมั่งนะครับ น้ำก็จะมีเจ้า ลูเดียส ลูเดียสก็ดีใช้ฮิลนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นชินโนสุเกะนะครับ ชินจัง อ่า ทีนี้เนี่ยผมยังมีเจ้าริมูรุอยู่ ริมูรุเนี่ยเอามาแทนใคร เอามาแทนชิโนบุดีกว่านะครับ จากนั้นคลาริสยังไม่ใช่ ก็จะประมาณนี้นะ อ่ะ จัดประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะชนะไหมนะครับ อย่าลืมพกไอเทมทุกครั้ง บางคนนะครับ บางคนลืมกดเอาไอเทมไปด้วย ถ้าลืมกดเอาไอเทมไปด้วยก็ชิบหายเลยนะครับ <laughs> มา สู้เว้ย สู้เว้ย ไปแล้วครับ กดตัวมาแล้ว ตัวบินออกไปแล้ว กดตัวกันบินไปตัวหนึ่งนะครับ ปะทะกันแล้วครับกลางสนาม ไม่รู้ใครจะเจ๋งกว่าใครนะ แต่เราก็เต็มที่นะครับ เขามีเจ้า เขาก็มีเจ้าซากุระนะ อ่า เราปล่อยเกือบหมดแล้วแหละ Goblin Slayer ยังยื้ออยู่ Goblin Slayer นี่ดีมากนะครับ มีแบบเป็นซอมบี้ลุกขึ้นมายืนเจ็ดวินาทีนะ อ่า เขาพัดมาแล้วไม่น่ามีอะไร เขาใช้ไอเทมมาเราใช้ไอเทมกลับเลย จากนั้นเดี๋ยวเราพัดนะ พัดเลยครับ ปุ๊บ นี่ น่าจะไหวอยู่ ไหวอยู่ โอเค ถ้าอย่างนี้เราน่าจะโอเคนะ ไม่น่าจะแพ้หรอก ลงลูกไฟไป เราเก็บเจ้ามูลหิมะมานะครับแซลลี่หิมะเพื่อที่จะต่อกรกับเจ้าแซลลี่บินนะ ยังบินมาไม่ถึงมาแซลลี่หิมะผมมาแล้ว ตอนนี้ป้อมเขาลดจะแตกแล้วนะครับน่าจะป้อมแตกก่อนนะ ว่ายังไงคุณสรศักดิ์ ฟืบ โอเคครับชนะไป หนึ่งแมตช์เดี๋ยวเหลืออีกหนึ่งแมตช์นะครับ โอเค บวกตั้งยี่สิบสามเนี่ย ไปครับ ถ้าเราตีเป็นระเบียบอย่างเงี้ย ตีเป็นระเบียบคือต้องเอาป้อมหน้าแตกก่อนสามป้อมกลางแตกอีกสองแล้วมาป้อมในหนึ่งไม่แตกแถวนะอย่างเงี้ยมีสิทธิ์ชนะเยอะนะครับ ไปต่อคนเดิมป้อมเดิม คนเดิมป้อมเดิม คนนี้เนาะนอกนั้นแตกหมดแล้วไป อย่าลืมพกเอาไอเทมไปด้วย จังหวะเดิมเลยครับ บาวโยมิลงไปแล้ว อือหือ เขาเปลี่ยนแท็กติกนะ พัดมาแล้วพัดแล้วพัดกรอบนะครับพัดกรอบไปดัดมาแล้วชนกันแล้วครับคราวนี้ ไม่รู้ใครจะอยู่ใครจะไปนะตอนนี้ชนกันแล้วครับอือหือแต่เรายังโชคดีเรายังมีบัฟอมตะนะเขาปิวไปหวันนอนคุยกันลากมะม่วงแล้วครับ ใช้มาแล้วเราอมตะตาม โอเค เดี๋ยวเราแช่เขาไปเลยนะครับเขาใช้อมตะไปแล้ว แช่ปุ๊บแล้วยังไงต่อ เขาน่าจะไม่ไหวนะครับ เราเอาแซลลี่หิมะจัดการเจ้าตัวบินเขานะ คือลูเดียสก็ดีนะลูเดียสเนี่ยมี buff สะท้อนสะท้อนการโจมตีนะถ้าตัวบินใช้ ถ้าตัวบินใช้ skill มาโจมตีตัวข้างล่างแล้วลูเดียส buff พอดีเนี่ยตัวบินตายนะครับอืมอันนี้คือประโยชน์ของลูเดียสนะ ครั้งนี้ก็ชนะไปนะไม่น่าแพ้นะครับ อ่า ศูนย์แล้วก็ชนะไปสองดาบนะ โอเคได้อีกยี่สิบสามโหได้เยอะจัง นะครับ ปึ๊บ ฟึบอ่า นี่ก็อย่างนี้ ป้อมกลางจะเหลือหนึ่งใช่ป่ะป้อมเบอร์แปดจะเหลือหนึ่งนะครับทีนี้เนี่ยคนที่จะมาตีต่อจากผมเนี่ย ก็ต้องตีป้อมแปดอยู่แล้วพอป้อมแปดแตกนะครับ ผมก็จะได้อีกหกร้อยคะแนนสำหรับกิลเลดี้แอนนะจากนั้นก็มาลุมป้อม เจ็ดกับป้อมเก้าเลือกสักป้อมหนึ่งนะครับลุมนะครับ ถ้าใครตีเจ็ดไปแล้วก็ตีเจ็ดตามไปนะถ้าเจ็ดแตกปุ๊บ ป้อมสิบก็จะเปิดนะครับก็จะประมาณนี้ระบบกิลวอลสนุกนะครับใครที่ยังไม่ค่อยได้เล่นกิลวอลเลยไปหากิลอยู่นะ กิลมีคนรับเยอะแยะนะครับขอคนที่ตั้งใจเล่นจริงๆ เก่งไม่เก่งยังไงเนี่ย ก็ลองดูความประสงค์ของเจ้าของกิลด์ดูนะครับ ว่าต้องการคนเก่งขนาดไหนเราเข้าไปได้ไหมนะ แต่ส่วนมากเนี่ยเขาบอกว่า เก่งไม่เก่งไม่เป็นไรขอให้เล่นจริงจังนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ อ่า วันนี้นะครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สั่นกระดิ่งให้ Super Ranger ด้วยนะครับ วันนี้ Super Ranger ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย